한글 อักษรเกาหลีตอนที่3 ชาอึมพยัญชนะในภาษาเกาหลีชุดที่3พยัญชนะเดี่ยวเสียงหนัก คีอึกแทนคอควาย ที่อึดแทนทอทหาร พิอึบแทนพอพาน ชีอึดแทนชอช้าง ฝึกรวมพยางค์และฝึกอ่านพยัญชนะบวกสระกันนะคะ ถ้าไม่ทันให้กดหยุดคลิปนะคะ คีอึกคอควาย คออาคา คออคอ คอโอโค คออูคู คออือคือ คออีคี ขยาเคีย ขยอเคีย ขโยเคียว ขยูคิว เวลาออกเสียงหนักให้ออกเสียงสั้นและหนักนะคะ แล้วก็มีลมออกมาจากลำคอค่อนข้างมากนะคะ ที่อึดทอทหาร ทออาทะ ทออทอ ทอโอโท ทออูทู ทออือทือ ทออีที ทยาเทีย ทยอเทีย ทโยเทียว ทยูทิว พิอึบพอพาน พออาพะ พออพอ พอโอโพ พออูพู พออือพือ พออีพี พยาเพีย พยอเพีย พโยเพียว พยูพิว ชีอึดชอช้าง ชออาชา ชออชอ ชอโอโช ชออูชุ ชออือชือ ชออีชี ชยาชยา ชยอชยอ ชโยชโย ชยูชิว ขอบคุณที่เรียนกับครูมาจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ 감사합니다. 다음에도 만나요. 안녕. บ๊ายบายค่ะ